ในขณะที่อิสราเอลกำลังโกหกคนทั่วโลกแต่ไม่สามารถต้านกระแสความจริงที่คนทั่วโลกได้ตื่นรู้และแม้กระทั่งสำนักข่าวหลักในประเทศไทยวันนี้ WaytNews ขอชื่นชมในจุดยืนของคุณอารัชกรชลาดลหรือคุณมิ้นผู้สื่อข่าวของช่องไทยรัฐทีวีที่ไม่รับข่าวสารเพียงด้านเดียวทุกครั้งที่มีการรายงานข่าวอิสราเอลโจมตีปาเลสไตน์นั้นเธอได้ทำหน้าที่ของเธอโดยไม่มีข้อบกพร่องการเล่าข่าวที่เป็นกลางและแสดงถึงความเห็นใจชาวปาเลสไตน์เสมอเราไปรับชมกันครับ
ระยะหลังเนี่ยรู้สึกว่าอิสราเอลเองก็จะถูกต่อว่าถูกตำหนิแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะล่าสุดค่ะมีรายงานนะคะบอกว่ามีนักข่าวที่ไปเกาะติดการรายงานการสู้รบอยู่ทางฝั่งของเลบานอนเนี่ย
ฮะ
ถูกลูกหลงจากปืนใหญ่กองทัพอิสราเอลจนเสียชีวิตไปหนึ่งก็ยังมีนักข่าวที่ไปทำข่าวในอิสราเอลเนี่ยที่ถูกตำรวจเอาปืนเอาเอาปืนจี้โยนโทรศัพท์มือถืออีกด้วยทางฝั่งกองทัพอิสราเอลเองตอนนี้ก็มีการออกมาปล่อยคลิปนะคะบอกว่าเป็นคลิปที่กลุ่มฮามาสเนี่ยจับตัวประกันเป็นเด็กเล็กหลังแต่อย่างที่บอกว่าคลิปนี้ไม่ได้มีรายละเอียดไม่ได้เห็นว่ากลุ่มฮามาสมีการก่อเหตุสังหารพ่อแม่เด็กแล้วเอาจริงๆเราก็ยังแปลไม่ออกว่าเขาพูดอะไรยังไงกันบ้างก็ไม่รู้ว่าจะจริงตามที่กองทัพกล่าวอ้างหรือเปล่านะคะคนตอนนี้รอฟังอย่างเดียวว่าเอ๊ะมันจะมีสัญญาณหยุดยิงเมื่อไหร่การหยุดยิงในสงครามฉนวนกาซาจะไม่มีวันเกิดขึ้นค่ะคือต้องกวาดล้างกันไปข้างหนึ่งเลยเหรอสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมในกาซาเข้าขั้นหายนะแล้วค่ะไม่ใช่วิกฤตนะคะหายนะค่ะเจ้าหน้าที่สหประชาชาติที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซาเนี่ยไปหกสิบสี่คนแล้วนะคะคลิปวีดีโอที่ถูกอัปโหลดบนโซเชียลมีเดียเป็นวินาทีที่รถถังอิสราเอลยิงใส่รถยนต์คันหนึ่งบนถนนเส้นสำคัญถ้าเขาบอกเขาจะชนะให้ได้สักข้างหนึ่งแปลว่ามันต้องกวาดล้างกันไปเลยหรือเปล่า
ฮะ อันนี้ก็
ช่วงเวลาที่ผ่านมากองทัพ ไอ ดี เอฟ อิสราเอลได้พุ่งเป้าในการโจมตีไปที่โรงพยาบาลอันชิฟาและได้ทำคลิปหาแนวร่วมหาความชอบธรรมในการโจมตีโรงพยาบาลสังหารผู้บริสุทธิ์และอ้างว่าโรงพยาบาลนี้เป็นฐานทัพที่มั่นของกองกำลังฮามาสผลจากการนำเสนอข่าวนั้นออกไปทำให้คนทั่วโลกจับโป๊ะได้อย่างมากมายเรื่องปฏิทินโกหกว่าเป็นแผนและเป็นรายชื่อใส่ร้ายฮามาสหรือช่องลิฟต์ที่โกหกว่าเป็นอุโมงค์ช่องลับของกลุ่มก่อการร้ายวันนี้จะโป๊ะโบ๊ะบะอะไรได้อีกนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง นอกจากการโจมตีอย่างไร้มนุษยธรรมของกองทัพอิสราเอลโดยการโจมตีแบบปูพรมต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ชาวปาเลสไตน์ที่ไร้ทางสู้แล้วอิสราเอลยังพยายามสร้างหลักฐานอันเป็นเท็จเพื่อประกอบการโจมตีโรงพยาบาลอัลชิฟาและโรงพยาบาลอื่นๆมาดูคลิปล่าสุดกันนะครับเป็นคลิปที่ ไอ ดี เอฟ ได้เข้าไปที่ห้อง เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็ชี้โบชี้เบบอกว่าในช่องสแกนเป็นที่ใส่อาวุธของฮามาสซึ่งต้องเอาอาวุธมาใส่ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อในคลิปก็เหมือนเพิ่งจะนำอาวุธมาจัดวางไว้ซะด้วยซ้ำนี่คือจุดผู้ป่วยมารับบริการ เอ็ม อาร์ ไอ ตอนนี้เราก็เป็นอย่างที่คุณเห็นแล้วในห้อง เอ็ม อาร์ ไอ ทั้งหมดนี้สิ่งที่ถูกซ่อนไว้อย่างสะดวกมากเป็นภาพเตียง เอ็ม อาร์ ไอ ที่มีอาวุธซุกซ่อนอยู่นอกจากนั้น waytnews ยังจับโป๊ะเองแบบไม่ต้องใช้ stand-in หรือตัวแสดงแทนนี่คือภาพของอิสราเอลได้จัดฉากว่าเป็นคลังอาวุธของฮามาสที่อยู่ในโรงพยาบาลคำถามคือสถานการณ์ที่อิสราเอลโจมตีหนักขนาดนี้เหตุใดอาวุธจึงดูใหม่ปิ๊งไร้ฝุ่นเกาะต่างจากห้องอื่นๆที่มีแต่ฝุ่นปูนหลังจากการโจมตีชั้นวางและปืนช่างใหม่เอี่ยมดุจเพิ่งมาวางไว้สดสดร้อนๆแถมฮามาสยังมีเวลาในการจัดไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยอยากให้ทุกท่านที่รับชมได้ใช้วิจารณญาณในการพิจารณาดูนะครับสงครามความจริงกับความเท็จในครั้งนี้ waytnews ยืนหยัดที่จะนำเสนอความจริงให้พี่น้องชาวไทยได้เห็นความจริงอีกด้านต่อไปดังเช่นหลักฐานนี้และนอกจากสิ่งที่เราได้นำเสนอไปแล้ววันนี้เรามีสายลับอิสราเอลตัวจริงเสียงจริงที่เธอออกมาอ้อนวอนขอให้กองทัพอิสราเอลอย่าทอดทิ้งเธอเดี๋ยวเราไปรับชมด้วยกันครับ
שמי אליזבת צורקוב, אני אזרחית ישראלית בשנים שבהן גרתי ועבדתי עליה בתקופה האחרונה. יצירת מתח ובעתיד לחימה. אני נמצאת במעצר, שירתתי את המדינה. אומרים לי לא, אין שום תנועה לשחרור.
ขอฝากข้อความของสายลับท่านนี้ถึงกองทัพอิสราเอลได้โปรดอย่าทอดทิ้งสายลับของตัวเองเธอได้ทำหน้าที่ของเธอที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่แล้วไปรับเธอด้วยความจริงมาความเท็จย่อมมาลายและความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวกดติดตาม waytnews ในทุกแพลตฟอร์มเพื่อให้ได้ทราบความจริงอีกด้านก่อนใครที่ waytnews ครับ